สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
เย้
กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่าจ้า
ฉันตื่นเต้นมาก
ต้อง
บอกพี่เตยว่าพี่เตยยังไงฉันก็ต้องทำเพราะเราทำเก็บไว้มาตลอดนะคะ
จริงแล้วที่เราทำมาตลอดเลยนะทุกคน นั่นก็คือวง
Red Velvet
จ้า
เย้
ใช่แล้วทุกคนเนื่องด้วยน้องเนาะได้ปล่อย
ปล่อย อัลบั้มใหม่
ใช่
นะคะ
ซึ่งนี่ก็เป็นเพลงที่น้องปล่อยออกมา
เพลง title เนอะ
หลักใช่ไหม
เพลง Cosmic
Cosmic
ซึ่งแตกแตนมากความเป็น
จริง
Red Velvet แบบ
เห็นรูป
100%
คอนเซปต์อะไรแบบเนี้ยเนาะ
ฉันไม่กล้าดูเลยแล้วฉันรู้ว่าเขาหยิบคอนเซปต์นี้มาทำคือฉันแบบ oh my god ชอบมากนะคะ เดี๋ยวยังไง
โอเค
ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะ แล้วเราก็ยังมี membership นะคะทุกคน
ใช่
ใช่ สามารถสมัครได้เลยดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายอยู่ใน playlist exclusive for member จ้า ใช่แล้วจ้า
แล้วก็
เราก็ยังมีปุ่ม
Super Thanks สามารถกดให้กำลังใจได้เลยจ้า
ใช่แล้วนะคะทุกคน โอเค เป็นยังไงก็ไปได้ไปจ้า สวยจังเลยเนอะแบบว่าภาพ
ห้าคน
ว้าวโอ้เฮ้ยสวยจังเลยอะ
ขนลุกอ่ะ
เย้อลังมาก
โอ้ยนึกถึงในหนังเลยอ่ะ โอ้ยขนลุก
โหสวยจัง เพลงดีจังเลยอ่ะ
โหฉากสวยเนาะ โอ้ยขนลุกนะ ชอบอ่ะ
ว้าว
สวยเนาะ
อืม
เฮ้ย โอ้ my god โหสวยจัง
โอ้
อยู่ต่อสนุก น้องจะหนีหรือเปล่า ใช่แหละ
ว้าย
โห มุมกล้องแบบ
เหมือนล้มตามเลย
อืม โห โอ้โหเนี่ยแหละใช่เลย
คือเป็นแบบเทพนิยายฝันฝันมาก
ใช่
ว้าว
แต่ในหนังมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยอะ
ไม่พี่ตนเล่าแล้วนี่ไม่รู้อ่ะ
คือมันเป็นหนังที่สวยมากเลยนะ
เหมือนบูชาอะไรกันสักอย่าง
ใช่ สวยมากอะแบบเขาทำออกมาแบบโหโคตรดีโหแล้วแต่ละคนคือสวยมาก
จริงถ้าเต้นน่ารักมาก
เออ ว้าว
The End Cosmic Red Velvet ว้าว
โหดีมากจบไปแล้ว
จบแล้วทุกคน สาวๆ ทั้ง 5 คนก็คือ
โหสวยแบบเทพนิยายมาก
สวยแบบ
เพลงดีมาก
สวยเสมอและทุกๆคอนเซปต์ของเขาที่ทำออกมาเรารู้สึกว่า
ใช่
ค่อนข้างจะแตกแตนทุก MV จริง
ด้วยความที่แบบเขาเดบิวต์มาด้วยเป็นวงที่มีคอนเซปต์ที่แข็งแกร่งมากว่าแบบ
จริงเนอะ
เนื้อเส้นเรื่องของเขามันเป็นยังไงอะแล้วรอบนี้กลับมาก็
จริง
inspire โดย Midsummer เลยนะ เป็นเทศกาลแบบพระอาทิตย์เที่ยงคืน
อ่า
ที่ทางฝั่งสแกนดิเนเวียนเขาจะมีเหมือนวันที่กลางวันอะยาวนานที่สุดของปี ซึ่งมันปีเนี้ยมันเป็นวันตรงกับวันที่น้องปล่อยเพลง น่าจะวันที่ 24 น้องปล่อยเพลงมาวันนั้นเลย มันเป็นวันที่
ขนลุกนิดๆ
ใช่เขาจะมีเทศกาลแบบ Midsummer ทุกคน
อ่า
ในที่สวีเดนที่สวีเดนเขาก็จะมีแบบมีเทศกาลอะไรแบบเนี้ย
เออ
ซึ่งมันจะเคยมีหนังเรื่องหนึ่งเรื่อง Midsommar นี่แหละที่ลงใน Netflix เราว่าทุกคนน่าจะเคยดู
อืม
มันคือการเอา ผู้หญิงมาบูชายัญเทศกาล
อ๋อ
Midsummer นี่แหละ ซึ่งแบบขนลุกมากเลยแล้วคือสีหนังสวยมากแต่คือการเอาผู้หญิงมาบูชายัญ
อ๋อ อ่า อ่า
ถ้าเราได้ลองดู MV มันจะแบบเหมือนเขามีน้องผู้หญิงคนนึง
อ่าที่วิ่งที่ล้มลงไปในกั่บดักนั้น
ใช่ ใช ใช่ แล้วแบบมันจะมีแบบเหมือนเราเห็นน้องไอรีนใช่ป่ะ แล้วเหมือนแบบเป็น
อ่า
point of view จากสายตาของน้องแล้วก็แบบอย่างเงี้ยสำหรับเราเราว่ามันหลอนอยู่นะแล้วเขาทำออกมาได้ดีมากเลยอ่ะคือแบบ
อ่า อ่า เออเออเออ จริงจริง
เหมือนเขาเป็นคนที่สวยกันมากแต่มันเต็มไปด้วยความแบบลึกลับอ่ะ
อืมอืม
เหมือนคอนเซปต์ที่ Red Velvet ที่แบบทำมาได้แบบ
อืม
ดีมากๆตลอดเลย
อืม
เฮ้ย เลิศ
เพลงดีด้วยเพลงเพราะเพลงน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน
เพลงดีมาก โอ้ชอบมากเลยไอ้ฉากที่ออกไปวิ่ง
เออ
ตรงนั้นน่ะคือสวยมาก
แล้วแต่งชุดแบบกันน่ารักมาก
ใช่
มีแบบ
โบฮีเมียนเนาะน่ารักน่ารักเออ
ใช่ คือเลยนึกถึงแต่พอพี่นนท์พูดถึงแบบแถบสแกนดิเนเวียอะไรอย่างเงี้ยเราเลย่รู้สึกว่าเออมันก็
ใช มันจะมีเทศกาลเนี้ย
มีความอยู่นะอะไรเงี้ยคือแบบเออน่ารักแล้วเขาก็มีแบบชุดกันแบบสัก3-4ชุดได้มั้งใน
อืม
MV ทุกคนสวยมากเลยอะแบบ
เหมือนฝันน่ะ
makeup เอยอะไรเอยแล้วก็สีของ
ใช่
MV เนาะสีภาพอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าดูฟุ้งๆแบบฝันๆชวนแบบเทพนิยายจริง
โหแล้วมีฉากหลายฉากว่าที่ทำให้นึกถึงแบบหนังเรื่องนั้นก็คือยิ่งฉากที่เงยหน้าแล้วเป็นดอกไม้อะ
ๆอืม เอออยู่ที่ตา
เออ แล้วจริงๆคือในหนังคือโดนนี่นะ
อ่าก็คือทำให้ดูไม่โหดร้ายจนเกินไป
แบบ โหมัน ใช่นี่คือแบบโหทำออกมาได้ดีโคตรๆชอบมาก
อ่าอ่าอ่ามีความแบบ
เนาะ
ทำแบบเทียบเคียงแบบเบาๆ inspire กัน
Inspired by Midsommar เลยอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
เออมีความแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวดีเนาะเออน่ารัก
เอาจริงๆมาตอนแรกเห็นภาพ teaser concept มา เอ๊ะ เพลง title มันจะเป็นยังไงวะ
ยังไง
เออ เพราะว่ามันดูแบบคนละทิศละทางใช่เพราะเลยไม่รู้ไง
อันนี้เห็นแบบตอนกะลาสีสีเรือกะลาสีเรือนิด
แล้วพอรู้แบบโหออกมาเป็นแบบอย่างนี้เลยเหรอ แบบชอบอ่ะ
ๆอืม
มันรู้สึกว่าแบบนี่คือสิ่งที่แบบเรารอคอยอ่ะ
การดึงชุดขึ้นไปแขวนบนต้นไม้
เนาะ นั่นคือน่าจะหมายเนี่ยในสำหรับเราตีความอ่ะหมายถึงว่าคนที่เขาบูชายัญไปแล้วนึกออกไหม
คน อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วน้องทำกับแบบวิหลอนว่า แล้วเขาก็มีความสุขกันนะนึกออกว่า
จริง คือเออใช่มันเป็นหน้ายิ้มมีความสุข
แบบ
แต่พอแบบเนื้อเรื่องที่แท้จริงก็คือดูมีความโหดอยู่
เหมือนแบบ เออเหมือนเขาแห่แบบน้องก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อื ม เป็นอย่างนี้นี่เองทุกคน
สุดยอดมากมากนะคะ
เออคอนเซปต์แบบตื่นเต้นแตกแตนชุดแดงคือแบบจึ้งมากนะ
เออคุ้มค่ามากโอ้สวยมากจริง
จริงทุกคนสาวๆแบบ
เนาะ
สวยน่ารักเสียงดีคือเป็นวงที่แบบ
เขาลายประสานเขาแข็งแรงนะ
ครบเครื่องมากๆเลยอ่ะ
เพลงอะไรแบบนี้คือเขาทำดีมากเลยอะ
อืม จริงติดตามน้องมาตลอดเลยรู้สึกว่าแบบ
ใช่
คอนเซปต์ดีตลอดเลย
โอ้ยินดีกับ fan con ด้วยนะคะ
จริง
สุดท้ายมันก็เป็นไป
comeback แล้ว
ด้วย Impact Arena 2 วันไปเลยจุก
จัดไปเลย 2 วันจากที่แบบเคยแบบ เสียใจกันมาเนอะในสถานที่ที่แบบว่าอาจจะเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ รอบนี้เลยจุกๆ
แบบยิ่งใหญ่ขึ้นไปเลย
สองรอบไปเลยนะคะ
ใช่แล้วใครเป็นแฟน Red Velvet ก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนรับวิ่งทุกคนนะคะ
ใช่
ก็
ขอให้ได้บัตร
จริงขอให้ทุกคนได้บัตรแล้วก็กดบัตรไปดูน้องกันเยอะๆเลยนะจ๊ะเอาให้โซเอาไปเลย 2 วัน
จริงให้กำลังใจ Red Velvet ปั่นเพลงแชร์กันไปเยอะๆนะคะทุกคน
ใช่แล้ว จ้าโอเค วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย